ตัวอย่างที่ 9 ครับ จากการสอบถามความนิยมเกี่ยวกับน้ำดื่ม 2 ยี่ห้อ คือดื่มดีกับเย็นชื่นใจของ 45 คน ปรากฏว่าอะไรลูก 25 คนชอบยี่ห้อดื่มดีนะครับ 30 คนชอบยี่ห้อเย็นชื่นใจลูก และมีอยู่ 35 คนที่นิยมอย่างน้อย 1 ยี่ห้อนะครับ เรามาเขียนแผนภาพเวนและออยเลอร์ลูก อาจารย์ให้วงนี้เป็นดื่มดี วงนี้เป็นเย็นชื่นใจ มีคนอยู่ทั้งหมด 45 คน แต่พวกเราดูนะลูก มีเพียงแค่ 35 คนที่นิยม 2 ยี่ห้อนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง แสดงว่ามีอยู่ 10 คน ถูกไหมครับ ที่ไม่นิยม 2 ยี่ห้อนี้ มันก็คืออยู่ด้านนอกนะครับ เขาบอกว่า 25 คนชอบยี่ห้อดื่มดี 30 คนชอบยี่ห้อเย็นชื่นใจ สังเกตนะลูก ดื่มดี 25 เย็นชื่นใจ 30 รวมกันแล้วเป็น 55 แต่เขาบอกว่าคนที่ชอบดื่ม 2 ยี่ห้อนี้ มีเพียงแค่เท่าไหร่ลูก 35 เห็นไหมครับ มีเพียงแค่ 35 มันเกินไปเท่าไหร่ลูก เกินไป 20 เห็นไหมครับ แสดงว่า 20 คนนี้ต้องชอบร่วมกัน ก็คือต้องชอบทั้ง 2 ยี่ห้อนี้ ดื่มทั้ง 2 ยี่ห้อนี้มีอยู่ 20 คน คำถามลูกจงหาว่ามีกี่คนที่นิยมมากกว่า 1 ยี่ห้อ ที่นิยมมากกว่า 1 ยี่ห้อ คือนิยม 2 ยี่ห้อไงครับ นี่ไงครับ คือคำตอบคือส่วนที่มันร่วมกันคือ 20 คน นี่คือคำตอบของตัวอย่างที่ 9 ครับ